สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่หมี18หลุมอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมารีวิว dungeon หนึ่ง dungeon หนึ่งนะครับ ที่เขาว่าโหดเอาเรื่องอยู่นะครับ ซึ่งอาชีพที่พี่หมี 18 หลุมจะเอาลง dungeon นี้คืออาชีพบาริสต้านะครับ คืออาชีพคลาส2ของอาชีพ Ranger นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า dungeon ที่ผมจะพาลงนั้นมันจะโหดแค่ไหนนะครับ เราไปดูกันเลย ครับ เราจะมาลง dungeon กันเลยนะครับ dungeon ที่จะพาลงคือ Guardain Seedlings นะครับ เราจะลงกันเลย ระดับธรรมดา อย่างนี้เราจะไม่ลงนะฮะ เราจะลงระดับโหดกันเลย ท้ารบแล้วครับ ยิงเลยครับ โอ้โห ยิงที 2,000 เนี่ยครับ คือระดับยากสุดนะฮะ ของ dungeon ทุกอย่างจะเป็นใจให้กับ monster มากกว่าตัวละครนะฮะ สังเกตดีๆว่าตัวละครตัวนี้จะแบบว่าถึกมากๆฮะ ยิงแทบไม่เข้ากันเลย ยิงแทบไม่เข้าเลย เอาละครับ ยิงเลยฮะ ยิง ยิงนะครับ ปึ้ง ปึ้ง ใส่ buff ให้ตัวเองก่อนครับ ยิงครับ ยิง โอ้โห ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า ระดับที่พี่หมีลงตอนนี้คือระดับยากนะฮะ ยากมากๆครับ ไม่ใช่ระดับปกตินะครับ ยิงครับ ยิง ยิงเลยครับ นี่ลาก2ตัวครับ ไม่กลัวครับ โดดหลบครับ โดดหลบ ยิงเลยครับ ไม่ให้เหลือ ยิงครับ ยิงเลยฮะ สอยแหลก สอยแหลก สอยแหลกครับ ช่อ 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 นะครับ เป็นไงบ้างคะกับ dungeon Guardain Seedlings ครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับคลิปหน้าครับ วันนี้พี่หมีขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ